ก็อันนี้นะครับเรากำลังเตรียมใส่แม็กนะครับ หัวเดี่ยวไททัน 4x4 นะครับเป็นยาง BF นะครับผมนี่นะฮะ แม็กแฮมเมอร์ครับผมนี่จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นยางปี 21 นะครับผมโอ้โหสวยสุดๆผมบอกเลยนะฮะใส่ตัวนี้ นี่ครับอันนี้มือดีจากพระนครนะครับโอ้โหกำลังใส่กัน นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่เสร็จอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็สวัสดีครับผมเซลล์แท็กมิตซูสายลุยนะฮะ by Tack Autogallery นะฮะวันนี้เราก็จะมาเตรียมรถส่งมอบนะฮะส่งมอบที่จังหวัดราชบุรีนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะคันนี้ไททันเราไททัน single cab นะฮะ 4x4 เกียร์ธรรมดานะฮะระบบ full time นะคันนี้นะเราไม่ได้แต่งอะไรเยอะครับเพราะลูกค้าใช้ลุยในสวนอย่างเดียวนะคันนี้ อย่างแรกแล้วที่เราจะแถมให้ลูกค้านะครับ มาดูกันเลยนะ ซุ้มล้อครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบหมุดนะฮะที่เราแถมให้ลูกค้าขนาด 6 นิ้วนะฮะ ส่วนด้านล่างก็เป็นยาง BF นะฮะ แล้วก็ล้อแม็กของ Hammer นะฮะอันนี้สายเล่นเขารู้กันแน่นอนนะฮะ ยางตัวนี้แล้วก็แม็กตัวนี้นะฮะ แล้วนี่นะฮะ อันนี้ก็จะภายด้านรอบ รอบคันนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนภายในก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้เป็นระบบ 4x4 นะ สามารถเลือกโหมดได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนที่สำคัญเลยที่ลูกค้าสายลุยหรือสายบรรทุกเนี่ยเขาถามมากเลยว่ากระบะเนี่ยขนได้กี่ตันนะฮะเราบอกได้เลยว่า 3.5 ตันนี่ขนได้แน่นอนนะครับเพิ่มแหนบอีก 2 ตัวนะครับ ส่วนโปรโมชั่นของเรานะฮะตอนนี้ดอกเบี้ย 0%นาน 4 ปีนะฮะดาวเริ่มต้นที่ 15% ขึ้นไปนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการใช้เงินลงทุนเยอะเอาเงินดาวเนี่ยไปลงทุนดีกว่า ก็จะเป็นโปรดาวที่ 59,000เท่านั้นนะครับ แล้วก็พร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะอาจจะมีมากกว่าในรูปนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็เพจนะแท็กมิตซูสายลุยนะฮะหรือว่ามิตซูสายลุย by Tack Autogallery นะครับ ต้องขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ